วันที่8ดูทีวีก่อนเลยอันดับแรก พรุ่งนี้ก็จะมีแสงแดดที่งดงามนะ ดวงล่ะ วันนี้ก็ดวงกลางๆนะคะ มาพูดกันเกี่ยวกับรั้วดีกว่า รั้วมีประโยชน์มากเลยสำหรับการกันหญ้าที่จะเข้ามาทำร้ายพืชผลของคุณ แล้วก็ยังจะทำเป็นเหมือนกับคอกปศุสัตว์ได้ด้วย รั้วที่หักลง ถ้าเรียงตามลำดับรั้วนะคะ ก็จะมี เริ่มจากหิน ไอรอน เหล็ก แล้วก็มี hardwood โดยอันที่ basic สุดคือไม้นะคะ โอเค จดหมายมาอีกแล้ว โห My Source My Source คืออะไรอะธรรมชาติเหรอ ใครสักคนหนึ่งบอกเขาว่าคุณเข้าไปใน Community Center เก่าๆนั่น ทำไมคุณไม่มาคุยกับฉันเกี่ยวกับการไปเยี่ยมชมครั้งนั้นล่ะ ปราสาทหอคอยเขาอยู่ที่ทิศตะวันตกของป่าทะเลสาบ ในอาคารหิน หอคอยหินเหรอ ฉันอยากจะคุยข้อมูลของคุณ ฉันอยากจะคุยกับคุณเกี่ยวกับปัญหาของหนูน่ะ โดยคุณ M. ลาสโมเดียสวิสาดนะคะ เขาเป็นใครนะ ไม่รู้เหมือนกันเรารดน้ำต้นไม้ก่อน น้ำหมดแล้ว อะไรน่ะ ไปพบพ่อมด คุณได้รับจดหมายจากพ่อมดท้องถิ่น <laughs> เขาอยากจะคุยกับคุณเกี่ยวกับ Community Center เก่านั่น อันนี้ให้ไปหอคอยของพ่อมดนะคะ เอ้ย วันนี้เลยภารกิจนี่นาเราจะลงเหมือง ใช่ใช่ วันนี้เราไปลงเหมืองก่อนแล้วกันนะคะ ไปลงเหมือง งั้นเรา เอามานี่ วันนี้เราไม่มีอะไรให้กินเลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรให้กินจริงๆอะเนี่ย ยังไงก็ไปเหมืองกันก่อนนะคะ แง่ยังไม่เปิด วิทำไมเขาตื่นเช้าจัง รู้ไหมฉันเป็น All Star Quarterback ในโรงเรียนมัธยมเลยแหละ จริงๆนะ จ้า ฉันเชื่อ เห็นดาวที่อยู่บนแจ็คเก็ตฉันไหม เนี่ยแหละพิสูจน์มันได้เลย เราเชื่อนะ ไม่ได้บอกว่าโกหกสักหน่อย เย่ เปิดแล้ว คุณหมอคะ วันนี้ไม่มีอะไรมาให้แต่จะมาแอลนะคะ เขาบอกว่าเราขาย ยาที่เคาน์เตอร์ด้วยนะ รู้สึกเป็นอิสระที่จะหยุดมัน แต่ว่า เผื่อว่าคุณรู้สึกเหนื่อยน่ะ ฉันรู้ การเป็นชาวไร่มันก็ จำเป็นที่จะต้องทำงานหนัก ใช่ไหมล่ะ แต่ทำงานหนักมากนะ ฮ่าแพงอ่ะ โอ้ my god แพงมาก ไม่ซื้อหรอกนะ เฮ้ย นี่ไงมีของ เอาน่ะ แวะเก็บของไปขายก่อน สวัสดีจ้า ขายไปเลย เอาล่ะ 10:30แล้วนะคะ เราจะรีบไปหาอเมทิสนะ วันนี้จะลงเหมืองไปได้สักกี่ชั้นก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเจอของกินด้วย นี่ เพื่อหิวนะคะ อะไรนะ อากาศ ความเป็น ป่า คือทั้งหมดที่ฉัน ต้องการที่จะ รู้หรือว่าสนใจ ฉันเลือกทางนี้เอง เหรอ เป็นไร คุณเลือกแล้วนี่นะ เอาละ เริ่มจากอันที่5เลย โอเค สู้กัน อย่า วิ อ่ะทำไมไม่เอาไปแท็ก เราไปหาอเล็กไม่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ขอส่อง ไม่มีจริงๆ แต่ว่า ตีสลามไปแต่เอ้ย เจอแล้ว แต่ว่า ไม่ทันนะคะ อะไรก็คือเขาไม่กิน ไม่มากินที่ร้านซาลูนด้วยอ่ะ แย่ ไม่เป็นไร ก็ถือโอกาสมาตีสลามเนาะ <laughs> เย้ อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เขาให้ไป ที่กิลได้แล้วนะคะ เขายอมรับเราแล้ว ลงเลย เย้ ทิ้งอันนี้ เปิดกล่อง เย้ คุณได้รับ รองเท้าบูทหนังนะ เย่เย่เย่ ขึ้นบ้านดีกว่า โอเค กลับบ้านกันนะคะ ฮ่า ถึงแม้ว่าจะไม่สำเร็จแต่ก็ อย่างน้อยก็เจออเมทิสนะ กลับบ้านไปปลูกผักดีกว่า อย่างมืดเลย ควอตซ์เป็นคริสตัลใสนะคะ ธรรมดานะ สามารถเจอได้ในถ้ำหรือว่าเหมือง อันนี้เราก็ขายไปเลยละกัน โทปาสเป็น อันนี้ก็เป็นแร่ธรรมดานะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะมีราคาเพราะว่าความสวยงามของมัน ส่วนอเมทิสเดี๋ยวเราต้องไปให้กันเทอร์นะคะ เราขายแค่อันเดียวแล้วกันเนาะ เอ้ย กดผิดอ่ะ งั้นเรานอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เอาละค่ะ สำหรับวันที่ 8 ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มาเจอกันใหม่ part ที่ 9 นะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตาปือเลย นอนแล้วนะ